ครับผมไต๋แบงค์พาเพลินนะครับผม วันนี้เราก็มาซ้ำ หมาย จากเมื่อสองวันที่แล้วนะครับ ที่ผมทำโทรศัพท์ตกน้ำนะครับ ก็งมกันอยู่ สองวันนะครับ ก็เจอนะครับ แต่ก็ไม่พังนะครับ เครื่องก็ยังติดอยู่นะครับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับ ก็กันน้ำได้ก็สุดยอดนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตีหากันดูนะครับ ว่าจะมีไม่มีนะครับคลองก็ เจ็ดริ้วครับคลองเดิมๆครับที่ผมตีครับเอาครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะ ลองไล่หากันดูนะครับ ว่าวันนี้จะมีกัดหรือว่าจะมีได้หรือเปล่านะครับ ผมโอเคครับ ผมก็ตีเช็คไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะชะลอตรงกอไผ่นี่หน่อยนะครับ มีนะครับ มีนะครับเมื่อกี้มันมันสะดุ้งนะครับ แต่วันนี้น้ำมันแรงนะครับ อื้อหือกัดไม่โดนนะครับ ปลาอะไรไม่รู้นะครับ เสียงคล้ายๆกระส่งนะครับ มีขวนนะครับ ไม่เอานะครับ เอาครับ กัดไปแล้วนะครับ โอ้ตอนนี้เรือแรงครับ ไม่โดนนะครับ ไม่ลากเลยครับ มันน่าจะอ๋อเอายังอยู่ครับยังอยู่ครับ เอาเหยื่อผมไปแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ หาทางมัดเหมาะๆนะครับ มันอ้อมเสานะครับ โอเคครับ วัดครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ นะครับ นี่ครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ส่งจนกลืนไปเลยนะครับ หาตำแหน่งวัดไม่ได้นะครับ โอเคครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตามต่อครับปลดปลาก่อนครับ โอเคครับเมื่อกี้เสียเวลาพอสมควรนะครับเพราะว่า ปลามันกลืนเข้าไปลึกนะครับ ช่วงเย็นๆอย่างนี้ครับผมถึงจะออกมาตีครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างครับบางวันก็ไม่ได้ครับ แต่ก็มีความสุขครับที่ได้ออกมาตีนะครับ อู่นี้น่ามีลุ้นจริงๆนะครับ เจออู่ห้ามผ่านนะครับผม ผมต้องตีในอู่อย่างเงี้ยครับ ปลามันชอบอยู่ในอู่นะครับ มันหลบนะครับมันก็หลบ มันก็เหมือนกับ คนนะครับ ถ้าอยู่ตรงไหนไม่ปลอดภัยก็ต้องหาที่ปลอดภัยอยู่นะครับ จะตีอยู่ครับผมก็วันนี้ผมก็จะไม่เน้นเอาแบบ นานนะครับเพราะว่า เวลาผมน้อยนะครับ ผมก็จะตีแล้วก็ ผ่านไปก่อนนะครับ ตรงไหนถ้ามันมีอาการแล้วค่อยย้ำนะครับผมนึงนะผมจะตีอยู่สามไม้นะครับ ถ้ามีอาการนะครับผมก็จะย้ำอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมก็จะผ่านเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เหมือนมีอะไรนะครับ มันงับไปแล้วครับ กัดไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ผมจะส่งครับผมจะวัดเลยนะครับวัดนะครับ อยู่ครับ อยู่นะครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นชะโดนะครับ เป็นชะโดนะครับตัวนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะตามต่อนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดเลยนะครับ โอเคครับ โอ้เมื่อกี้กัดแบบต่อเนื่องเลยครับผม สองไม้ติดเลยนะครับโอ้แต่ผมอัดไม่ทันนะครับ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะกัดติดกันขนาดนั้นนะครับ โอเคครับเหยื่อพังอีกแล้วครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับโอเคครับเปลี่ยนเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ ตีเลยครับ เผื่อมีลุ้นนะครับในอู่นี้ แล้วครับ กัดไปแล้วครับ เหยื่อวิ่งไหมครับ ผมดูก่อนครับ ไม่โดนนะครับ มันไม่โดนนะครับ หืม วันนี้ดุจริงครับ มันกัดไม่โดนมันก็ไม่เอาครับ ผมก็ไม่ตามนะครับ เพราะว่า จะมืดแล้วครับ ง่ายๆครับ skipping ไม่ต้องมีอะไรมากครับ นุ่มๆนิ่มๆครับ แต่ก่อนผมก็ไม่ได้ตีนะครับ skipping ผมก็ตีกบยางกบไม้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ เพิ่งจะตีเป็นนะครับ ไม่นานนี่ครับ แม่นมั่งไม่แม่นมั่งครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอกาสตกนะครับ ในเรือมันก็จะมีมากกว่านะครับ เดิน street นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะมีทุกวันนะครับ มันก็มีบางวันที่มันไม่มีก็มีนะครับผมโอกาสนี้ มีตัวนะครับ ขยับนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มันไม่กัดเบ็ดนะครับ น่าปลาช่อนน่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ ผมวันนี้ก็ ต้องลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าวันนี้ผมก็มืดแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ สองแต้มนะครับผมปลาช่อนกับปลาชะโดนะครับ ที่ได้มานะครับ แต่ก็ก็มีกัดอยู่นะครับ หลายที่นะครับ แต่ผมได้ถ่ายมั่งไม่ได้ถ่ายมั่งนะครับ ก็ ให้ดูกันเป็นแนวทางนะครับ ในการตีเหยื่อปลอมนะครับ ไม่มีใครถูกผิดนะครับผม หัดหัดกันไปครับผม ตกปลาเป็นกีฬานะครับผมไม่ต้องไป ซีเรียสกับมันมากนะครับ โอเคครับ อย่าลืมนะครับ ติดตามผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ